รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับ แบบหูหิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นหูหิ้วข้างนะครับ เป็นยี่ห้อ YOSAKU นะครับ MA 650 นะครับ โมเดล Master นะครับ ตัวนี้ by Hotta International Clock นะครับ ใช้ไฟได้ใช้ถ่านได้นะครับ มีสายไฟแถมให้หูกลมตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นหิ้วแบบข้างนะครับ หูหิ้วจะอยู่ด้านข้างแล้วก็สามารถพับเก็บได้ตรงนี้นะครับ หิ้วก็จะประมาณนี้นะครับ หิ้วด้านข้างเท่มากนะครับ ใช้ไฟได้ใช้ถ่านได้ใช้ไฟใช้ถ่าน 2A แค่ 4 ก้อนนะ ทดสอบให้เรียบร้อยรางถ่านสะอาดเอี่ยม เลข serial ทุกอย่างยังอยู่นะครับ เครื่องยังสภาพดีมีรอยตามกาลเวลานะครับสินค้ามือสองโฮดาม่าจะมีรอยตรงสติกเกอร์แค่นี้เองนะครับอันนี้ขอคนรับได้สวยนะครับ ตัวนี้ ออกแบบมาสวยเริ่มต้นเดี๋ยวผม test โดยการเสียบปลั๊กไฟนะครับ มีสายไฟแถมให้นะซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุนะครับ ฟังก์ชันจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นจูนคลื่น ตัวนี้จะเป็น volume อันนี้เป็น AM นะฮะ เลื่อนมาด้านขวาจะเป็นวิทยุ เลื่อนมาตรงนี้จะเป็น AM นะครับ volume เป็นบานสไลด์นะครับ จูนคลื่นก็ตรงนี้
คุณพ่อบางรายนะคะ คงจะประสบปัญหาอาการดังกล่าวมาแล้วนะคะ
อันนี้ AM นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับวิทยุ
จนทำให้เกิดความน่ารำคาญหรือว่าความลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่าง
FM ก็ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เลื่อนมาด้านขวาจะเป็น FM นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ เลยจาก 92 เมกะเฮิรตซ์นะฮะ เลยจาก 92 เมกะเฮิรตซ์ตรงนี้จะนับตั้งแต่ 93 จะถึง 108 เมกะเฮิรตซ์ถึง 3 Channel TV นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราแน่นอนนะครับ จูนคลื่นตรงนี้ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ ตรงรุ่นเลย
ขับเคลื่อนอนาคต
ร้อน
เดี๋ยวทดสอบอัดนะครับอัดจาก
ยังเอาอะไรนะ
อะไรก็ได้
วิทยุลงเทปนะครับ
แล้วอะไรก็ได้คืออะไร
กด play บน record นะครับ
ก็ได้
อะไรก็ได้ต้องลองกา อร่อยซ่ามาพร้อมประโยชน์ลองกาลำไยซ่า
สายพานใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบเลย หูฟังเซลล์ปกตินะครับ
กล้าก็ลองเลย
เจาะลึก ล็อกเป้า ตรงประเด็น ใน พูดตรงประเด็น
ตัวเล็กนะครับตัวแค่นี้เอง พกพาสะดวกนะใช้ถ่านแค่ 4ก้อนเองนะครับ
โดย ออนอุมาเกษตรพืชผล
แล้วก็เสียบไฟบ้านเราได้นะครับ
สนับสนุนโดยบริษัท
แล้วก็เลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็นเทปนะครับขวาก็ซ้ายขวาเต็มระบบนะครับ สายพานใหม่นะครับ
เจาะลึก
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ล็อกเป้า ตรงประเด็น ใน พูดตรงประเด็น โดยออนอุมาเกษตรพืชผล
ต่อไปเดี๋ยวฟังระบบเทปนะครับ เสียงดีนะฮะตัวนี้นะครับสายพานใหม่ครับ
の下で泣くのだけはやめて、誰にも負ず深く愛してた。燃えるその目もその手もこれきりね。何も言わないでちょうだい。黙ってただ踊りましょう。だってさよならはつらい。ダンスの後にしてね。
มีช่องไมค์ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ